นอกจากนั้นเมื่อวานนี้เนี่ยนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายชัยชนกชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกพลเอกชัยพฤกษ์ด้วงประพัฒน์เลขาธิการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรและหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมนะคะท่านนายกรัฐมนตรีก็กล่าวในที่ประชุมว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นการประชุมครั้งแรกของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีวาระเพื่อทราบสองเรื่องและวาระเพื่อพิจารณาสี่เรื่องซึ่งเกี่ยวข้องกับโครงสร้างและอัตรากำลังรวมไปถึงแผนการปฏิบัติงานของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรภาคสี่ส่วนหน้าซึ่งเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนภารกิจแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้นายกรัฐมนตรีย้ำถึงความสำคัญของการพิจารณาต้องเป็นไปด้วยความรอบคอบเพื่อให้การดำเนินงานของกอรมนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและสามารถที่จะบรรลุผลตามเป้าหมายรวมถึงการให้ความสำคัญและยกระดับกลไกการป้องกันสแกมเมอร์และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ให้ทุกภาคส่วนนั้นทำงานร่วมกันค่ะที่ประชุมคณะกรรมการอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็มีมติเห็นชอบแผนในการขับเคลื่อนการแก้ปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ สี่ แผนนะคะคือแผนปฏิบัติการเสริมสร้างสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ แผนปฏิบัติการความมั่นคงรองรับพื้นที่บังคับใช้พระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โครงสร้างการจัดกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรภาคสี่ส่วนหน้าประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และอัตราเฉพาะกิจกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรภาคสี่ส่วนหน้าประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะเมื่อวานนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนั่งหัวโต๊ะประชุมกอรมนเดินหน้าขับเคลื่อนสี่แผนสำคัญในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ